อู้ดอกนี้ดอกบักใหญ่พี่น้อง ผึ้งขาลายดอกส้มดอกบักใหญ่ มีอีกอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่ง
สวัสดีจ้าพี่น้องลุงป้าอาวอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เลิกงานมาคือเก่าจ้ะค่ำๆ 4 โมงแล้วเนาะก็เลยสิพาแวะป่าคันบ่ได้แวะป่านอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายแหววสิพามาเลาะป่าเฮาสิได้บ่ได้จั่งไปเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วจ้ะ
มาพ้อเห็ดผึ้งขาลายดอกส้มหมู่หนึ่งพี่น้อง เป็นหมู่อยู่จ้ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกแม่นเบิดเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย ดอกส้มจ้ะ เก็บกัน ดอกน้อยก็มีพี่น้อง โอ้หลายดอกตัวนี้ ดอกนี้บักใหญ่พี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายดอกส้มจ้ะ นี่จ้ะ อุ้ยหล่น จะหลายดอกกันพี่น้อง ดอกบักใหญ่ อู้ดอกนี้ดอกบักใหญ่พี่น้อง ผึ้งขาลายดอกส้มดอกบักใหญ่ มีอีกอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งนี่จ้ะ ดอกอ่อนๆมันเนาะ หนึ่งดอก สามดอก สี่ดอก บ่พี่น้อง อยู่ใต้ใบตองนี่จ้ะ นี่เลยพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ออกกันงามเลยจ้ะ แม่งกินแต่กระดอกงามเลยจ้ะ
พ้อผึ้งน้อยพี่น้องผึ้งน้อยก็เอาเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งน้อย คุณดอกนี้พี่น้อง นี่ผึ้งน้อยหรือว่าเห็ดผึ้งสนเนาะจ้ะเพิ่นเอิ้น
นี่จ้ะ เห็ดผึ้งสน
มันได้แต่เห็ดผึ้งน้อยพี่น้องมัน เป็นเห็ดผึ้งน้อยจ้ะ เห็ดผึ้งน้อยพี่น้อง
ดอกคุ้มมุมนั่นคือสิแม่นเห็ดอยู่พี่น้อง ดอกหนึ่งเน่าแล้วจ้ะ ก็เฮาไปเบิ่งน่าสิแม่น หมุนเอาพี่น้องเฮ้ย
แม่นอยู่ แม่นอยู่พี่น้อง หมุนเอาพี่น้อง หมุนเอา หมุนเอา คานเอา แม่นอยู่จ้ะ
มุมนี้สิแม่นอยู่พี่น้อง เห็ดเผิ้งน้อย เห็นบ่ บ่แม่น บ่แม่นจ้ะ บ่เอา
พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกกำลังงามจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่ เบิ่งมือยายแหววสีเนาะ นี่ นี่ เห็ดเด้อพี่น้อง เฮาสิย่างไปเบิ่งจ้ะ ขอข้านไปจ้ะพี่น้อง นั่น อู้ ดอกนี้กำลังงามเด้อพี่น้อง อู้ ดอกนี้งามคักจ้ะ ดอกนี้งามคักเด้อพี่น้อง อันนี้อันหัวกะโหลกสัตว์เด้อพี่น้อง บ่รู้เป็นหัวกะโหลกอีหยัง น่าจะเป็นพวกกระต่ายเนาะจ้ะ หัวมันบ่ใหญ่ เอาเก็บเห็ดดอกนี้พี่น้อง เก็บไปเลยจ้ะ โอ้ งามเลย โอ้ย ยุงก็หลายหลายเด้อพี่น้อง งามอยู่จ้ะดอกนี้ ดอกหนึ่งอยู่หั่นพี่น้อง น่าสิแม่นพี่น้อง ตั้งข้อมูลจ้ะ ตั้งข้อมูลด้วย นี่น่าจะเป็นเห็ดเผิ้งน้อยพี่น้อง ดอกข้างล่างมันเหลืองๆ เนาะ แม่นอยู่นะ เห็ดเผิ้งน้อย โอ้ หัวกะโหลกพี่น้อง อันนี้น่าสิแม่น อันนี้น่าสิแม่นหัวกะโหลกของกวางน้อยเนาะจ้ะนี่ กวางจ้ะ น่าจะแม่น แล้วก็ยายแหววแนมไปเห็นเห็ดอยู่ดอกหนึ่งนะพี่น้อง กำลังพ่นจ้ะนี่ กำลังพ่น กำลังงามๆ อันนี้แม่นบ่นี่ อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้อง มื้อนี้หมานแต่เห็ดเผิ้งน้อยจ้ะล่ะ เห็ดเผิ้งน้อยจ้ะ หนึ่งดอกหนึ่ง ก็กระดอกงามอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ พ้อสองดอกงามๆ พี่น้อง กำลังงามเลยจ้ะ พ้อ เดี๋ยวเห็นสองดอกเห็ดพูลูอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่งเนาะ พี่ดา ดอกหนึ่งกำลังสิพ่นพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่งกำลังสิพ่นพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บกันเลยพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้งามๆ จ้ะ ดอกนี้งามๆ ถืกแสงแดดนำเนาะ ปาดขามันออกนำเลยจ้ะพี่น้อง ให้มันมีเชื้อเกิดในป่าอีกเนาะ มาปาดขามันออกมันก็สิได้ขึ้นอีกพี่น้อง ฝังไว้นำจ้ะ ดอกนี้พี่น้อง กำลังงามจ้ะ ดอกบักใหญ่พี่น้อง เห็นแต่ขา จั่งซี้นี่ พี่น้อง ดอกมัน อันซี้นี่ฮอยกวางกัดกินเด้อพี่น้อง กวางมันก็กินเห็ดคือกันจ้ะ ดอกสองดอกพี่น้อง แต่ว่าดอกนี้คือสิเฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้วจ้ะ บ่เอา แต่ว่าดอกนี้ได้อยู่พี่น้อง เอาดอกนี้จ้ะ โอ้ ดอกหนึ่งอยู่พู้นพี่น้อง อยู่ข้ามฝั่งจ้ะ ย่างไปเบิ่งพี่น้อง ทางก็ย่างยาก ตั้งโทษหมดอยู่ผู้เดียว บ่พี่น้อง มีหมู่บ่ มันมีหมู่ตั้งโขดหมดอยู่ผู้เดียวอยู่ แมงกิน จกเอาพี่น้องเลย ขาขาวๆ จ้ะ ตีดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่จ้ะ แมงกินน้อยนึงพี่น้อง ได้อยู่จ้ะ อยู่ทางพู้นพี่น้อง นี่ นี่จ้ะนี่ จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ ย่างไปเบิ่งก่อน น่าสิแม่นอยู่พี่น้อง แม่นอยู่จ้ะ แม่นอยู่ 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 ดอกขาวๆ งามๆ พี่น้อง แม่นอยู่จ้ะ นี่เก็บพี่น้อง โอ้ งามอยู่ งามอยู่พี่น้อง กำลังออก เมือบ้านเด้อพี่น้อง บัดนี้ ไปเบิ่งเห็ดกัน เฮาสิได้น้อยได้หลายเนาะ มื้อนี้แดดดีอยู่พี่น้อง เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยยายแววไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าย้านในบักเห็บเมื่อวานนี้ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง กำลังไต่ขึ้น มาเฮามาเบิ่งเห็ดพี่น้อง บัดนี้ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ เหลือตั้งแต่หั่น นี่จ้ะ เอ้ย เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ้งใหญ่ เห็ดเผิ้งหวานเนาะจ้ะ นี่พวกนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเห็ดเผิ้งใหญ่ เห็ดเผิ้งหวานจ้ะนี่ ดอกอ่อนๆ ก็มีเนาะ นี่ ดอกกำลังจะแซ่บ แต่ว่ามื้อนี้ได้เห็ดเผิ้งใหญ่บ่หลายจ้ะ แต่ว่ามาได้ไอ้อิหยังเกาะ มาได้เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายก็สิเป็นญาติกันเนาะ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งของเห็ดเผิ้งจ้ะ คือแบบว่ามาได้อยู่สองจุ่มพี่น้อง แต่ว่าน่าจะมีหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ย่างเบิ่งเนาะเห็ดเผิ้งขาลาย เพราะว่าอยากฟ้าวหาเห็ดเผิ้งใหญ่เห็ดเผิ้งหวานมากกว่า ก็เลยบ่ได้เบิ่ง แต่ว่าคิดว่าน่าจะหลายอยู่จ้า บางนั้น เดี๋ยวจั่งว่างๆ เฮาสิไปเบิ่งอีก แล้วก็เฮาก็ได้เห็ดเผิ้งน้อยนำจ้ะ เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งน้อยหรือว่าเห็ดเผิ้งขอนสนเนาะพี่น้อง ก็จะได้มาประมาณ 10 ดอกเลยพี่น้อง ก็ได้เห็ดหน้าแหล่มานำสองดอกจ้ะ นี่ล่ะพี่น้องของได้มื้อนี้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลาย ยามเฮาปาดแล้ว ยามเฮาจับถึงมันก็สิดำๆ นิดนึงเนาะจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายสิมีสองสีเด้อพี่น้อง สีหนึ่งจะเป็นสีส้มจ้ะ สีส้มแบบนี้เนาะ นี่แบบนี้จ้ะ แล้วอีกอันหนึ่งมันสิเป็น จ้ะล่ะ อีกอันหนึ่งมันสิเป็นแบบนี้จ้ะนี่ ขาลายมันสิมีสองสีเนาะจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลาย อันนี้ก็สิอบคือกันพี่น้อง อบแห้งแพ็คไว้เนาะ ส่งไปเมืองไทยให้แม่ให้พี่ให้น้องกินอยู่เมืองไทยจ้ะ เพิ่นมักไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ เอาเห็ดไปจังหัน เอาไปวัดก็แซ่บว่าซั่น จ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า จั่งใดก็ฝากช่องคนไทยในเดนมาร์ก แหววเดนมาร์กแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า